วิเคราะห์บอลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก FIFA Women World Cup สองพันยี่สิบสาม ระหว่างคู่ทีมชาตินอร์เวย์หญิงปะทะทีมชาติฟิลิปปินส์หญิง แข่งที่สนามมีเดินภาคสเตเดียมเวลา สิบสี่นาฬิกา ราคาเปิดมาที่นอร์เวย์ต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งราคาสูงเปิดเรทสาม เม็ด สถิติการเจอกันของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยทุกรายการ ฟอร์มของนอร์เวย์สองนัดในรอบแบ่งกลุ่มพลาดแพ้ให้กับเจ้าภาพนิวซีแลนด์และไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์มีเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นโอกาสตกรอบสูงมากและนัดสุดท้ายมาเจอกับฟิลิปปินส์ทีมที่โอนสัญชาติทั้งทีมไม่มีฟิลิปปินส์แพ้เลยแถมเล่นดีพอสมควรนัดที่แล้วก็พลิกเอาชนะเจ้าภาพมาได้นอร์เวย์ทีมระดับอันดับสิบสองของโลกมีเป้าหมายชัดเจนในเกมนี้คือต้องถล่มฟิลิปปินส์เท่านั้นเพราะเสมอหรือแพ้ไม่ได้เลยตกรอบแน่นอน ฉะนั้นเกมนี้นอร์เวย์มีความมุ่งมั่นที่จะต้องเอาสามแต้มให้ได้ ทางด้านฟอร์มของฟิลิปปินส์นัดแรกพลาดแพ้ให้สวิตไปนัดที่สองพลิกล็อกแก้มือได้สำเร็จเอาชนะเจ้าภาพนิวซีแลนด์มาได้มีสามแต้มในมือออกเสมอเกมนี้มีโอกาสเข้ารอบสูงเพราะ head to head ดีกว่านิวซีแลนด์ชนะนอนนัดสุดท้ายกลุ่มนี้ความกดดันไปตกที่นิวซีแลนด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพลาดแพ้สวิตโอกาสตกรอบสูงฟิลิปปินส์เสมอจะเข้ารอบทันที แต่ทีนี้ดันมาเจอนอร์เวย์ที่ต้องการสามแต้มจากฟิลิปปินส์เพื่อลุ้นเข้ารอบเช่นกันถึงจะโอนสัญชาติมาเยอะแต่มองแล้วว่ายังห่างชั้นและห่างไกลกับนอร์เวย์เยอะงั้นเลือกอยู่ต่อนอร์เวย์ดีกว่าต้องถึงคราวถล่มฟิลิปปินส์ได้แล้วฟันธงต่อนอร์เวย์ไปยาวๆ